All we need is somebody to lean on.
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Spoil ช่องของคนรักหนัง วันนี้ Love Spoil จะมาสปอยเรื่อง Journey to the Center of the Earth ดิ่งทะลุสะดือโลก คำเตือน เนื้อหาหลังจากนี้เป็นการสปอยแหลก ถ้าเพื่อนๆคนไหนกลัวเสียอรรถรสก็กดข้ามได้เลยนะครับ เค้าโครงของเรื่องนะครับ มีนักธรณีวิทยาอยู่คนหนึ่งที่เชื่อว่าพี่ชายของเขาที่หายไปเมื่อ 10 ปีก่อนนั้น ได้ค้นพบดินแดนใต้พิภพเป็นที่ที่สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังมีชีวิตอาศัยอยู่ โดยเขาต้องพาหลานเข้าไปด้วย1คน และสาวไกด์นำทางด้วยอีก1คน พวกเขาทั้ง3จะเจอโลกใต้พิภพไหม และพวกเขาทั้ง3จะเจอสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือไม่ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ไปฟังผมสปอยกันเลย ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเทเลอร์ เขาเป็นนักธรณีวิทยา แล้วก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง พี่ชายของเขาชื่อว่าแม็ก แม็กได้หายตัวไประหว่างสำรวจพื้นที่ที่ไอซ์แลนด์ และได้หายตัวไปเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้ว ส่วนเทเลอร์ก็คิดอยู่เสมอว่าพี่ชายของเขานั้นได้สำรวจจนค้นพบดินแดนใต้พิภพแล้ว ต่อมาหลานของเทเลอร์ที่ชื่อว่าชอนเป็นลูกของแม็ก ภรรยาของแม็กได้พาชอนมาฝากไว้กับเทเลอร์ให้ช่วยดูแลเป็นเวลา 10 วัน ส่วนเทเลอร์กับชอนก็ไม่ค่อยสนิทสนมกันเท่าไหร่ และภรรยาของแม็กก็ได้นำของส่วนตัวบางอย่างของแม็กเอามาให้เทเลอร์ด้วย หลังจากนั้นเทเลอร์ก็ได้รื้อของในนั้นดู ก็ได้เจอนิยายวิทยาศาสตร์เล่มโปรดของแม็กชื่อว่าสะดือโลก ในนิยายเล่มนั้นแม็กได้เขียนข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่เปลือกโลกเคลื่อนตัวเทเลอร์ก็เริ่มสงสัยแล้วก็ได้หาข้อมูลรอยเลื่อนพวกนั้น และข้อมูลก็ได้ไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการหายตัวไปของพี่ชายของเขา เทเลอร์ก็ได้คิดว่าพี่ชายของเขาได้บอกข้อมูลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการหายตัวไปของเขา เทเลอร์จึงจะลงไปสำรวจพื้นที่ที่ไอซ์แลนด์ สถานที่ที่พี่ชายของเขาหายตัวไป และจำเป็นที่จะต้องพาชอนไปด้วย ต่อมาเทเลอร์ก็ได้ข้อมูลจากหนังสืออีกว่าซิเกปเจนเอฟกาลิสัน ซึ่งเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ไอซ์แลนด์ ทั้งคู่จึงได้ไปตามหานักวิทยาศาสตร์คนนี้ เมื่อไปถึงก็เจอแต่ลูกสาวของเขาชื่อว่าฮาน่า ฮาน่าก็ได้บอกว่านักวิทยาศาสตร์คนนั้นคือพ่อของเขา และได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เทเลอร์ก็เล่าเหตุผลที่มาที่นี่ให้ฮาน่าฟัง และฮาน่าก็ได้บอกว่านิยายมันก็เป็นแค่นิยาย แต่เทเลอร์ยืนยันที่จะตามหาพี่ชายของเขาต่อ ฮาน่าจึงอาสาที่จะเป็นไกด์นำทางให้ ต่อมาในขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางไปสำรวจพื้นที่ ก็ได้เกิดเมฆฝนและฟ้าผ่า ทำให้ทั้ง3คนต้องไปหลบอยู่ในถ้ำ แต่ในระหว่างที่ทุกคนหลบอยู่ในถ้ำ ฟ้าก็ได้ผ่าลงมาใส่ปากถ้ำ ทำให้ดินที่ปากถ้ำสไลด์ลงมาปิดปากถ้ำ ทำให้ทั้ง3กลับออกไปไม่ได้ ทั้ง3คนจึงเดินเข้าไปในถ้ำเพื่อหาทางออกทางอื่น เมื่อทั้ง3ได้เดินเข้าไปในถ้ำก็ได้เจอหลุมขนาดใหญ่ ทั้ง3ก็ได้ไต่ลงไปในหลุมนั้นและได้เจอเหมืองเก่า ฮาน่าได้ลองสับสะพานไฟดูปรากฏว่ามันยังใช้ได้ และทั้ง3ก็ได้ขึ้นรถรางขนหินของเหมือง ขณะที่รถรางวิ่งไปได้สักพักหนึ่ง ปรากฏว่าข้างหน้าเป็นทางตัน ทำให้รถรางที่ทั้ง3นั่งมา พุ่งเข้าไปชนกำแพงอย่างจัง กำแพงนั้นก็ได้ทะลุและภายหลังกำแพงนั้นก็มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ซึ่งภายในถ้ำนั้นก็มีทั้งเพชร พลอยและทับทิม ทั้ง3ก็ได้เข้าไปในถ้ำนั้น ส่วนชอนก็พยายามเก็บเพชรใส่กระเป๋าของเขาไว้ ระหว่างที่ทั้งสามกำลังสำรวจถ้ำนั้นอยู่ ปรากฏว่าพื้นที่เขากำลังเหยียบอยู่นั้น เป็นหินบางอย่างที่กรอบและบางมาก และมันก็เริ่มร้าว ทั้งสามก็พยายามกำลังจะออกจากตรงนั้น ก้อนเพชรที่ชอนเก็บใส่กระเป๋าเกิดร่วงลงมากระแทกกับพื้นทำให้พื้นแตกทั้งสามคนก็ได้ร่วงลงไปข้างล่าง และการร่วงของพวกเขาทั้งสามก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะถึงพื้น ในที่สุดทุกคนก็ร่วงมาถึงพื้น แต่โชคดีที่เป็นพื้นน้ำจึงไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ พอทุกคนได้ขึ้นจากน้ำสิ่งแรกที่พวกเขาได้เห็นคือนกเรืองแสงฝูงใหญ่ และสิ่งต่อมาที่พวกเขาได้เห็นคือป่า แต่เป็นป่าที่พวกเขาไม่เคยเห็นที่ไหนบนโลกใบนี้ พวกเขาได้เห็นพันธุ์พืชไม้แปลกๆ ฟอสซิลเห็ดยักษ์ และที่สำคัญพวกเขาได้เห็นร่องรอยที่พักอาศัยของมนุษย์ ในที่สุดก็ได้รู้ว่าที่พักตรงนี้เป็นของแม็ก แต่ว่าแม็กได้เสียชีวิตไปแล้ว ทั้งสามก็ได้หาข้อมูลที่แม็กได้บันทึกไว้ เพื่อหาทางออก ในที่สุดพวกเขาก็ได้เห็นแผนผังภูเขาไฟที่แม็กได้บันทึกไว้ และพวกเขาจะออกไปทางปล่องภูเขาไฟ และการที่จะไปปล่องภูเขาไฟได้ให้มันเร็วที่สุดคือ ต้องทำเรือและแล่นเรือข้ามทะเลสาบไป และในระหว่างที่พวกเขาแล่นเรือข้ามทะเลสาบไปนั้น ฝนก็ได้ตกและเกิดพายุขึ้น พวกเขาก็เจอปลาดึกดำบรรพ์ที่จะมากินพวกเขา เจอทั้งไดโนเสาร์ ในที่สุดพวกเขาก็ได้มาถึงฝั่ง แต่ก่อนจะมาถึงฝั่งเรือพวกเขาได้เกิดล่มทำให้ชอนได้พลัดหลงกับเทเลอร์และฮาน่า เมื่อชอนได้สติ ชอนก็เดินทางต่อ ส่วนเทเลอร์และฮาน่าก็พยายามจะหาชอน ระหว่างที่เทเลอร์กับฮาน่ากำลังตามหาชอนอยู่นั้น พวกเขาทั้งคู่ก็ได้เจอต้นไม้ดึกดำบรรพ์ที่กำลังจะกินพวกเขา แต่โชคดีที่เทเลอร์จัดการมันได้ทำให้ฮาน่าไม่เป็นไร ส่วนตัวของชอนเองก็ได้เดินไปถึงใจกลางสนามแม่เหล็กของโลก ชอนก็ได้เห็นหินลอยได้ และชอนก็ได้กระโดดข้ามหินพวกนั้นไปอีกฟากหนึ่ง เมื่อชอนมาถึงอีกฟากหนึ่งก็เป็นสถานที่แห้งแล้งและว่างเปล่า ซึ่งมีแต่โครงกระดูกของไดโนเสาร์ ระหว่างที่ชอนกำลังเดินข้ามสุสานกระดูก ชอนก็ได้เจอกับไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ ทีเล็ก เมื่อทีเล็กมันได้กลิ่นของชอน มันก็พยายามจะไล่กินชอน ชอนก็ได้วิ่งเข้าไปหลบในถ้ำแห่งหนึ่ง ในระหว่างนั้นเทเลอร์ก็ได้ยินเสียงของชอน เทเลอร์ก็ได้ตามเสียงของชอนไป และรู้ว่าชอนอยู่หลังกำแพงหินนี้ เทเลอร์ก็พยายามจะทุบหิน เพื่อจะช่วยชอนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง และในที่สุดเทเลอร์ก็ได้ช่วยชอนไว้ทันเวลา แต่ทีเล็กมันก็ได้ตามมาเหมือนกัน ในระหว่างที่ทีเล็กกำลังวิ่งไล่เทเลอร์อยู่ พื้นดินก็ได้เกิดร้าวและยุบตัวลงไป และทีเล็กก็ได้ตกลงไปในช่องเหวนั้น ส่วนเทเลอร์โชคดีที่เขากระโดดทัน ต่อมาเทเลอร์และชอนก็ได้เดินทางต่อ เมื่อมาถึงแม่น้ำที่เป็นน้ำพุร้อน ฮาน่าก็ได้เอากะโหลกของไดโนเสาร์มาทำเป็นเรือ ทั้งสามก็ได้ไปอยู่บนเรือที่ทำจากกะโหลกไดโนเสาร์ และได้เดินทางต่อแล่นในแม่น้ำที่เป็นน้ำพุร้อน ในระหว่างที่พวกเขากำลังแล่นเรือกะโหลกไดโนเสาร์อยู่ เรือกะโหลกของพวกเขาได้แล่นเร็วมากทำให้พุ่งออกจากแม่น้ำแล้วไหลมาตามช่องแคบ และในที่สุดพวกเขาก็มาหยุดอยู่ที่ปล่องภูเขาไฟพอดี และข้างล่างนั้นก็คือลาวา และเมื่อเรือกะโหลกไดโนเสาร์ของพวกเขามาติดอยู่ที่ปล่องภูเขาไฟ และการที่จะปีนออกจากปล่องภูเขาไฟ มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เทเลอร์ก็ได้หาวิธีอยู่พักหนึ่ง และก็ได้เห็นว่าบริเวณที่เขาติดอยู่นั้นมีน้ำซึมออกมา นั่นแสดงว่า หลังกำแพงหินตรงนี้ต้องมีน้ำอยู่แน่นอน ส่วนลาวาก็เริ่มเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนเทเลอร์ก็ได้เห็นแมกนีเซียมที่สามารถติดไฟได้เกาะอยู่บริเวณกำแพงทำให้เทเลอร์จะใช้พลุไฟไปจุดแมกนีเซียมให้เกิดระเบิด เทเลอร์ก็ได้ใช้พลุไฟไปจี้ที่แมกนีเซียมบริเวณนั้น แต่แมกนีเซียมบริเวณนั้นมันชื้นและเปียกเกินไปทำให้ไม่ติดไฟ และพลุไฟอันแรกก็ได้หักไปพลุไฟอันที่2และเป็นอันสุดท้ายด้วย เทเลอร์ก็ได้ห้อยตัวเองลงมาเพื่อจะไปจุดแมกนีเซียมจุดใหม่ แต่แมกนีเซียมจุดนั้นมันไกลจนเทเลอร์เอื้อมไม่ถึงทำให้เทเลอร์ต้องปาพลุไฟให้มันไปโดนแมกนีเซียมจุดนั้นพลุไฟก็กระเด็นไปโดนแมกนีเซียมพอดีและได้เกิดประกายไฟขึ้นมา ในระหว่างที่แมกนีเซียมกำลังจะติดไฟก็ได้เกิดดับ ในขณะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวังเพราะแมกนีเซียมมันไม่ติดไฟ แมกนีเซียมจุดนั้นมันก็ได้เกิดประกายไฟขึ้นมาอีกครั้ง และแมกนีเซียมจุดนั้นก็ได้เกิดระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรงทำให้น้ำที่อยู่หลังกำแพงหินนั้นไหลทะลักออกมา และน้ำก็ได้ไหลลงไปปะทะกับลาวาด้านล่าง เมื่อความเย็นกับความร้อนปะทะกัน จึงทำให้เกิดไอ แล้วก็เกิดแรงดัน และแรงดันนั้นได้ดันกะโหลกไดโนเสาร์ที่ 3 คนนั้นติดอยู่ พุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟ และได้ตกถลายลงมาที่สวนของชาวบ้านบริเวณนั้น ชาวบ้านเจ้าของสวนก็โวยวายเพราะได้ไปทำสวนของเขาพัง ชอนก็ได้หยิบอะไรบางอย่างจากกระเป๋าของเขา และยื่นให้เจ้าของสวนคนนั้น สิ่งนั้นก็คือเพชร เจ้าของสวนคนนั้นก็ดีใจที่ได้เพชรจากชอน แล้วก็บอกว่าจะเล่นแบบนี้อีกกี่ครั้งก็ได้ ส่วนชอนได้เก็บเพชรมาประมาณครึ่งถุง ซึ่งถ้าเป็นผมนะครับคงเก็บมาเป็นกระสอบปุ๋ย และชอนกับเทเลอร์ก็ได้กลับมาที่บ้าน และแม่ของชอนก็ได้มารับชอน แล้วหนังก็จบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ ดิ่งทะลุสะดือโลก ขัดข้องตรงไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆนะครับ กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนจะติจะชมจะด่าด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับผมขอไลค์สัก10ไลค์และพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Premiumbeat.com.